บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
ป้องกันโควิด 1.9 นะครับ ของในรถไททันเบนซินที่มีอาการวาล์วยัน อันนี้ครับ เราวัดไข้ได้เท่าไหร่ 34 อ้าวผ่านโควิดไม่มีแล้ว มาถึงใหญ่ยนต์นะปลอดภัยหมด เดี๋ยวมีน้ำขิงให้ดื่มอีก รถเบนซินที่ใช้วาล์วไฮดรอลิกนะครับ การปรับตั้งวาล์วไฮดรอลิกนั้นสำคัญมาก เพราะฉะนั้นต้องแม่นยำ ประสบการณ์ต้องสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็เครื่องมือต้องพร้อม เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนนะครับมาเดินทางมาจากไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมดาบตำรวจสุรชัยสาสางครับเฮีย
มาจาก
มาจากค่ายพระราม6ชะอำเพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรี
ใช่ครับ
จะมีโครงการเดินทางไปเพชรบุรีพอดี น่าจะปีหน้าต้นปี
อ๋อ ไปเลยเฮียที่พักผมในค่ายผมมีที่พักด้วย
ได้ครับผม รถคันนี้อาการที่ว่าเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบมานานหรือยังครับ
น่าจะ7 ถึง 8 เดือนแล้วครับ แต่เราก็ใช้วิธีการโดยวิ่งแก๊สอะพอวิ่งได้ แต่ช่วงที่เครื่องยังเย็นอยู่ที่มันยังเป็นน้ำมันอยู่เนี่ย มีอาการสั่นแล้วก็กระพือ
มันตัน
ยิ่งสตาร์ทตอนเช้ายิ่งสั่นเลย ออกจากบ้านถอยออกแทบจะไม่ได้เลย ต้องรอให้
ครับ
warm ให้มัน warm สักพักก่อนแล้วตัดไปเป็นแก๊สถึงวิ่งได้
เดี๋ยวขอกล้องดูตรงนี้หน่อย เพราะเครื่องยนต์นั้นมันเดินไม่เต็มสูบมันจะเหวี่ยงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ส่วนที่ว่าน้ำมันนั้นมันวิ่งไม่ออกนะคือหัวฉีดมันตัน
อือหือ
พอเราใช้แก๊สเยอะแล้วก็ น้ำมันออกเทนเนี่ยมันหมดอายุ มันก็กลายเป็นตะกันเป็นเขม่าอยู่ในนั้นแล้วก็ไปอุดหัวฉีดเดี๋ยวเราจะล้างให้นะแล้วก็
อืม
เดี๋ยวจะแนะนำวิธีว่าเติมน้ำยาล้างหัวฉีดขวดหนึ่งเราเลี้ยงไว้อย่าให้น้ำมันหมด สมมติเราเติมไว้ครึ่งถังเนี่ยมันยุบลงมาหน่อยนึงก็เติมไปครึ่งถังให้น้ำยาล้างหัวฉีดวน อยู่ในถังน้ำมัน ละลายสนิมละลายเขม่าละลาย พวก เมือก เพราะในนั้นจะมีสารเคลือบ
ครับ
อยู่ในตัวแล้วป้องกันรั่วซึมอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเติมไปแล้วเนี่ยหัวฉีดโอกาสตันเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยระยะยาวเนาะ ส่วนวาล์วเดินวาล์วยันนั้นเดี๋ยวเราจะปรับตั้งให้เสร็จภายในวันนี้ เพราะดูจากอาการเนี่ยอันนี้หายแน่นอนหาย 100% นะ
ถึงตั้งใจมาตรงนี้ไงเฮีย
แต่เดี๋ยวจะปรับตั้งวาล์วให้ใหม่แล้วนิ่งเดะเลยล่ะแล้วก็อย่าลืมดูกรองเบนซิน
ครับผม
ล้างแล้วก็ไอ้ปลดไอ้พวกนี้ปลดออกให้หมดไม่มีประโยชน์หรอกไม่ต้องไปใช้
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเราทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทดสอบด้วยตัวเอง นะ ทำอะไรแล้วแต่ถ้ารถเราทำแล้วใช้ไม่ได้ ที่อื่นไม่รู้แต่ที่นี่ตังค์ไม่ต้องจ่ายกลับบ้านได้เลย
ครับ
ถ้าบอกยอมแล้วทำไม่ได้แล้วก็กลับบ้านได้เลยแต่เขาวิเคราะห์แล้วก็บอกหายแน่นอนถ้าทำไม่หาย ไม่ต้องจ่ายตังค์ยกเว้นกรณีที่
อืม
วาล์วห่อบ่าทรุดหรือวาล์วทะลุไอ้ตรงนั้นช่วยไม่ได้เลย
ครับ
ดีขึ้นจริงแต่มันไม่หายขาด
อืม
โอเคเราต้องช่วยกันประหยัดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อย่าลืมป้องกันตัวเองนะโควิดถ้ามันมารอบสองนี่หนักเลยนะ
ครับ ครับเฮียขอบคุณมาก
เดี๋ยวก็ล้มระเนระนาดกันแน่ ขอฝากนะโครงการ ป้องกันตัวเองโดย แมสห้ามขาด2ล้างมือบ่อยๆ3ตาจมูกเราต้องระวังนะครับเพราะมันจะเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมต้มน้ำขิงแก่ๆดื่มนะครับดื่มบ่อยๆ จะฆ่าเชื้อโรคในปากเราได้หรือ น้ำส้มสายชูมะนาวกับเกลือเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้ อย่าลืมวิตามินซีนะครับถ้าคนอ่อนแอก็ วิตามินซีหลีกเลี่ยงน้ำตาลคนที่เป็นเบาหวานจะติดง่ายครับขอบคุณครับ
สำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ มีอาการเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะคะ จากการวินิจฉัยเบื้องต้นแล้วนะคะ พบว่าจะต้องมีการปรับตั้งค่า setup ระบบวาล์วไฮดรอลิกนะคะ วัดกำลังอัดลูกสูบนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดนะคะใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เรามีเทคนิคพิเศษเฉพาะนะคะ คือการ setup ระบบวาล์วไฮดรอลิกนะคะ โดยไม่ต้องยกฝาสูบนะคะ เพื่อช่วยลูกค้านะคะ ประหยัดเวลารวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จ่ายน้อยได้เยอะ รวมไปถึงการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ VT1 Super Treatment ค่ะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะคะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ เพื่อปกป้องการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้น ตรวจสอบความเรียบร้อยของระบบเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบภาคสนามกันค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเรามาทดสอบการขับขี่นะครับของ Mitsubishi Triton 2.4 นะครับ อาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ใหญ่สัมภาษณ์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมมาเก็บงานต่อช่วงหลังนะครับ หลังจากที่ได้รับการดูแลมา 1 วันเต็มๆนะครับ แต่เจ้าของรถเองนะครับ ค่อนข้างที่จะบอกว่าอยากให้การดูแลนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบมากนะครับก็เลยนอนพักที่ตาคี1คืนนะครับแล้วก็วันนี้อีก1วันสำหรับการดูแลรถ Mitsubishi Triton 2.4 คันนี้นะครับตอนนี้เราทดสอบกันมาสักประมาณ20กว่ากิโลแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถดีกว่านะว่าตอนนี้การขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม ครับตอนนี้การขับขี่เป็นยังไงบ้างครับผม
รู้สึก smooth ขึ้นครับ
ครับ
อัตราเร่งราบรื่นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นจากเดิมจากอาการที่ก่อนเข้ามาที่เนี่ยใกล้ก่อนที่เข้ามาที่อู่
ครับ
วิ่งน้ำมันไม่ได้เลย
วิ่งน้ำมันไม่ได้เลย
วิ่งน้ำมันไม่ได้เลยแล้วก็ออกตัว
ครับ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ครับผมสั่นเครื่องสั่นตลอด
เครื่องสั่นตลอด
แล้วก็เวลาจอดเดินเบา มีการ กระพือของเครื่องเหมือนเดินไม่เต็มสูบ
เดินไม่เต็มสูบนะครับมีอาการสั่น
ใช่ครับ
นะครับถ้าน้ำมันนี่คือดับเลย
ใช่ดับเลย
นะครับรถคันนี้มีพลังงานร่วมก็คือแก๊ส LPG
ใช่ครับ
นะครับ เมื่อวาน เห็นการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกปลื้มใจครับปลื้มใจภูมิใจที่ เฮ้ยทุกคนใส่ใจอ่ะ
ครับ
ผมไม่เห็นมีใครว่ามีเวลาว่างเลยก็คือคันคนไหนว่างก็คือจะมาลงมาช่วยกันตลอด
ครับ
ก็รู้สึกสบายใจก็คือมาด้วยความหวังครับมาเดินทางมา
มาด้วยความหวัง
ใช่ว่าต้องจบ
ต้องจบวันนี้มาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับมี เมื่อกี้บอกมาด้วยความหวัง <laughs> มาด้วยความหวัง แปลว่าไปที่อื่นนี่คือไม่โอเคไม่โอเคกับเรื่องเวลา
ไม่โอเคทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วก็งบประมาณในค่าใช้จ่ายด้วย
แต่พอมาเห็นปุ๊บที่เนี่ย การปฏิบัติต่อรถของผมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ไม่ worry เรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว
ครับ
ต่อให้ไหลก็ไม่ซีเรียส แต่ก็มาเซอร์ไพรส์เรื่องค่าใช้จ่ายอีกเฮ้ย
ทำไปเยอะขนาดนี้
ทำไปเยอะขนาดนี้หมื่นหมื่นนิดๆหมื่นเดียวอ่ะตีว่าหมื่นเดียวอ่ะ
หมื่น นะครับได้ยกฝาสูบขึ้นมาไหม ฝาสูบ ได้ยกขึ้นมาไหมครับได้เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ฝาสูบเราไม่ได้ยกขึ้นมาแต่เราเปิดฝาวาล์วเพื่อทำการปรับตั้ง
ใช่ครับ เปิดฝาวาล์ว
setup
ใช่
นะครับเห็นการทดสอบแรงอัดในกระบอกสูบไหม
เห็นครับ
นะครับนั่นคือขั้นตอนที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราอยากให้เจ้าของรถดู นะครับเพื่อที่จะได้รู้ไปด้วยว่ารถที่มีอาการในเรื่องของแรงอัดนะครับที่เกิด ปัญหาเป็นอย่างไรในแต่ละสูบนะครับรถที่มีอาการสั่นกระพือไม่มีแรงเกิดจากอะไรนั่นคือข้อมูลที่เราอยากให้กับเจ้าของรถนะครับแล้วก็เมื่อกี้สอบถามแล้วเจ้าของรถอยู่กับรถตลอดนะครับเมื่อวานก็มีเพื่อน
ครับ
2.4 เหมือนกันอีกคันนึงแต่หนีกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้อัตราการเร่ง เป็นไงบ้างครับ
พอใจครับดีเลยทีเดียว
ดีเลย
ครับ
ทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ผมยังเผื่อไปอีกนิดนึงว่ารถมีการ set up ในเรื่องของระบบ น้ำมัน นะครับ set up ในระบบวาล์วนะครับอยากให้ใช้ในเรื่องของน้ำมันสักระยะหนึ่งก่อน
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่า เมื่อเราใช้แก๊สในขณะที่เครื่องยนต์มีปัญหานะครับระบบเนี่ยระบบของแก๊ส ECU ของเขาเนี่ยจะมีอาการจำการปล่อยแก๊ส
อืม
นะครับอาจจะต้อง รบกวนใช้ไปก่อนแล้วก็มาปรับจูนในเรื่องของแก๊สใหม่
ได้
นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ถอดฝาสูบ ไม่ได้ถอดฝาสูบนะครับไม่ได้ยกฝาสูบมาทำวาล์วแต่เรา set up ที่ชุดวาล์วที่เป็นไฮดรอลิกนะครับตรงนี้ก็ฝากต่อไปเลยนะครับว่าวาล์วไฮดรอลิกสามารถปรับตั้งได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อู่ทั่วๆไปที่อื่นที่ผมไปปรึกษาเนี่ยเขาบอกปรับตั้งไม่ได้
ครับ เขาบอกตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้ครับ
ทำไมใหญ่ยนต์ตั้งได้
คือว่า
นั่นคือเทคนิคเฉพาะครับ เทคนิคเฉพาะนะครับก็รถคันนี้ก็ค่อนข้างจะมีบาดแผลมาพอสมควรในเรื่องของระบบเครื่องยนต์
พอสมควร ครับ
นะครับเพราะว่ารถหลายๆคันที่เข้ามาใหญ่ยนต์ผมบอกได้เลยนะฮะว่าไม่สาหัสมาไม่ถึง นะครับเนี่ยฮะยังมีอาการในเรื่องของรอบสวิงอีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าวาล์วนะครับที่ปิดเนี่ยอาจจะยังไม่สนิทเต็มที่นะครับ
เล็กน้อย
ก็ต้องมีการใช้งานแต่สำคัญที่สุดนะครับก็คือรถเนี่ยเมื่อมีการวิ่งวาล์วจะเริ่มทำงานหลังจากนั้นจะมีการปรับสมดุลในเรื่องของบ่าวาล์วกับวาล์ว
อืม
นะครับก็เหมือนกับง่ายๆก็คือ เขาเรียกว่า ภาษาช่างเลยเนาะชาวบ้านที่รู้ๆกันเลยคือบดวาล์ว
อืม
แต่เราใช้ เครื่องยนต์เป็นตัวบดให้เรา
ครับ
นะครับก็คือเราการตั้งวาล์ว set up นั่นเองนะครับอารมณ์นี้นี่ผมว่านานประมาณกี่เดือนแล้วฮะถึงได้มาขับอารมณ์นี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
นานมากแล้วครับเป็นเฉียดปีได้ถ้าแบบเสียงแบบเนี้ย
นะ
ตอน
จากเริ่มเป็นมาเลยฮะจากเริ่มเป็นมันก็เป็นปีเลยฮะนะครับแล้วรู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ใช่ครับ search ใน Google ครับ
search Google มา
หาใน Google รีวิวก็คือจากอาการที่เป็น
ครับ
เสียงเครื่องเดินไม่เต็มสูบอะไรประมาณเนี้ยก็ไปเจอแต่ใหญ่ยนต์
ครับ
เจอแต่รีวิวใหญ่ยนต์ก็เลย ดูสาขาก่อน
ครับ
ก็เจอสาขาสองที่ที่ตาคลีกับที่ ระยองใช่ไหมครับ
ที่ระยองครับ
แล้วก็ว่าจะมีลูกข่ายตามต่างจังหวัดทางนครปฐมก็มีเหมือนกันก็โทรปรึกษามาแล้วเหมือนกันเขาบอกว่า พอทำได้นะ แต่ก็ไม่เท่าที่ใหญ่ยนต์
ครับ
ยังไงพี่ลองให้เข้ามาดูได้ที่นครปฐมนะครับก็เลยไม่ดีกว่าตัดสินใจมาที่นี่ทีเดียวเลย
ครับ อะไรครับอะไรที่ยังไม่ 100% หรือว่าไม่ชัวร์เนี่ย
ครับ
ช่างจะมีการแนะนำเราด้วย
อ่า
นะครับเพราะว่าช่างในเครือของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีปณิธานแบบเดียวกันนะครับเพราะว่าสำคัญที่สุดเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับแล้วก็ไม่ทำร้ายกันนะครับเราต้องลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าให้มากที่สุดนะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการดูแลรถ Mitsubishi Triton 2.4 คันนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel นะครับมีปัญหาโทรปรึกษาส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทั้งอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์และที่สาขาภาคตะวันออกนะครับจังหวัดระยองนะครับรถยนต์มีปัญหา อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับโทรมาปรึกษาที่ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับเรามีทีมงานชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับที่รอดูอาการรถรอแก้ปัญหารถของท่านในอำเภอในจังหวัดต่างๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับในการ โทรมาถามนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องส่ง Mitsubishi Triton คันนี้กลับบ้านแล้วครับโอเคครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป